อ่ะ อ่ะ โอ้อย่าดึงมาอย่าดึงมาอันนั้นอย่าดึงมามันใหญ่ เอออย่าดึงมา เออ พอแล้วพอแล้ว อย่าดึงมา เออเออ อืม พูดน่ะ พูดพูดอ่ะพูดอ่ะพูดอ่ะ โอ้ ผู้น้อยๆเนี่ยมันโพดแท้ๆเด้ เออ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  เออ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  เออ อืมตับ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  กินตับกินตับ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 เอา <laughs> กินตับกินตับ บ่ละ เออบึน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  อ่ะบึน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 เออเออพูดอ่ะพูดอ่ะ พูดอ่ะเออตับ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  ตับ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 เอาเออเออ เออ ไปไหนแล้วน้องไอรินอยู่ไหน น้องไอรินอยู่ไหนเนาะ น้องไอรินอยู่ไหนเนาะ น้องไอรินอยู่ไสเนาะใช่น้องไอรินหรือเปล่าคะ ใช่ไหมคะน้องไอรินใช่ไหมคะ คนไหนชื่อน้องไอรินเอ่ยยกมือขึ้นอ้าวคนไหนชื่อน้องไอรินเอ่ยยกมือขึ้นเก่งมากค่ะ คนไหนน้องไอรินยกมือขึ้น ฮะ ไหนอะไร
นี่
นี่นี่อยู่ไหน โอ้ย คัก คักนะเจ้า
ไหน
ไหนไหน นี่ไหน เอ้ย อันหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้ เกือบเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว เอาไปโดดมาให้พี่น้องดูอีกนะ ไป ไปโดดให้พี่น้องดูใหม่สิ โดดให้พี่น้องดูใหม่สิ เออไปโดดมาให้พี่น้องดูใหม่เร็วๆโดดใหม่ เออไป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 เออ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 ตับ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 เออเออเอา นอนแท้แหละท่าบัดนี้เอาลุกขึ้นลุกขึ้น ตับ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 เอาเต้นตับตับให้พี่น้องดูซิเร็วเร็ว เร็วเร็วโชว์ขี้โพ่ทำไมเนี่ย เต้นให้พี่น้องดูหน่อยตับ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 เออเอาตับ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 เต้นให้พี่น้องดูหน่อยตับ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  โอ้ย โอ้ย
ตับ ตับ
เออตับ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  ตับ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  เออบึนบึนบึนเออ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 พอละพอละพอละเออพอ